คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของคนบ้าที่ชอบตัวละครตัวหนึ่งและจะมาอวยตัวละครนั้นให้คุณฟัง แต่ว่าคลิปนี้ก็พอมีข้อมูลอยู่บ้างทั้งจากการสืบค้นและประสบการณ์ของตัวผู้เล่นเอง เพราะผมไม่อยากให้คุณนั้นต้องไปเสียเวลานั่งฟังคลิปยาวๆคลิปอื่น แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ ฉะนั้นจงถอดหัวสมองของคุณออกซะก่อนที่จะเข้ามาฟัง ไม่ฉะนั้นคุณจะปวดหัวกับสิ่งที่กำลังจะได้ยิน เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Zenless Zone Zero อีกแล้วนะครับผม แล้วนี้จะมาพูดถึงตัวละครที่เป็นที่รักของใครหลายๆคนเนาะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ทำให้ผมข้ามไลเตอร์ แล้วก็ยังคงเสียใจมาถึงวันนี้นะครับ เป็นตัวละครเทพ ตัวโหด ตัวโกง เป็นตัวที่ผมหมดตัวเพื่อเธอคนเดียว แต่นางกลับเป็นตัวที่ผมไม่อยากเล่น เอ้าแล้วจะเปิดมาทำ มิยาบินะเคยโผล่มาให้เราเห็นในช่วงแรกๆกันนะเออ อันนี้ผมลืมแล้วมันเก่ามากครับมาโชว์ความโหดครับตบบอสออกมาให้เราดู ไอ้แหมคิดถึงมิยาบิสมัยตาขาวเหมือนกันนะเนี่ยแม่งเอ้ย แล้วเราจะได้เจอกับมิยาบิที่ตอนจบ chapter สี่ด้วยนะครับเป็นตอนที่นางมาไว้อาลัยให้กับแม่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเจอนางจริงๆอีกทีนะคือตอน chapter ห้าเลยนะครับผมที่ทุกคนมารวมตัวกันนะ chapter ห้ามันจะเป็นเหมือนเรื่องราวของมิยาบิกับดาบเทลเลสของนางนะครับมันไปพร้อมกับคดีของบริงเกอร์ด้วยนะ chapter ห้าสนุกมากครับสนุกมากนะครับผมแถมยังให้เราเห็น end credit ที่ทุกคนรวมตัวกันด้วย โอ้ยน้อง Corin น่ารัก มิยาบินะครับเป็นตัวละคร rank S บวกไม่จริงพูดเล่น S เฉยๆจากบ้าน Hollow Special Operation Section หกนะครับผมหรือ Second Six อะไรกันสั้นๆในมิยาบิเป็นตัวละครสาย Anomaly ธาตุ เยือกแข็งนะครับผมหรือว่า Frost ในภาษาอังกฤษนะ ใช่ครับไม่ใช่น้ำแข็งแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันมันต่างกันยังไงนะซึ่งนางเป็น Void Hunter ตัวแรกที่เราได้เล่นด้วยนะ แล้วก็ใช่ครับนางโกงชิปพูดตามตรงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามิยาบิมีอะไรที่น่าดึงดูดนะแต่ว่าผมชอบมิยาบิมากเลยครับ ชุดนางดูธรรมดานะแต่ว่าสาวถือคาตานะแล้วก็ท่าตีเท่ๆอย่างกับเวอร์จิลนี่น่าจะเป็นสาเหตุมั้งผมก็ไม่ชัวร์นะ ไม่รู้อะแต่ชอบอะ ความรักไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลแล้วเว้ย นางเป็นคนเด๋อมากนะครับเอาจริงๆนางเป็นคนเก่งครับนางเป็นคนเก่งเก่งแต่สู้ที่เหลือไม่รู้เรื่องเลย น่ารักดี แต่นางมันถึงหัวหน้าของ Second Six เลยนะถึงยานางิจะควรเป็นหัวหน้ามากกว่าก็เถอะ นางเกิดในครอบครัวของโฮชิมิเนาะถึงแม้ว่านางจะมีความเก่งกาจในการต่อสู้แทบทุกอย่างเลยนะครับแต่แม่ของมิยาบิเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้มิยาบิจับดาบครับเพราะว่าไม่อยากให้ลูกสาวต้องทำตามขนบธรรมเนียมของครอบครัวเนาะ แต่สุดท้ายนะครับ ดาบที่แม่เลี่ยง กลับเป็นดาบที่จัดการตัวของเธอด้วยแหมทำเหมือนดราม่าแต่แม่งพากย์ซะตลกเลยบ้าแล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นก็ ลืมครับ มิยาบินะครับเป็นตัวละครแปะธาตุที่แอบเล่นยากครับ เพราะว่านางมีเรื่องของการบริหาร stack เข้ามาเกี่ยวเนาะ โดยเฉพาะ เอ็ม ศูนย์ นะครับยิ่งจำเป็นต้องใช้ stack ให้คุ้มเลยนะ และ stack คืออะไร เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะครับผม แต่จำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะวนกลับมาใหม่ เรามาเริ่มที่ Core Passive ก่อนนะครับผม โดยมิยาบินะครับจะทำ damage เป็น Frost หรือว่าเยือกแข็งเนาะ ผมขอเรียกว่า Frost แล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมเล่นภาษาอังกฤษนะถนัดปากกว่า แล้วไอ้ธาตุ Frost คืออะไร Frost นะผมก็คือธาตุน้ำแข็งนี่แหละ แต่มันเท่กว่าครับ แล้วก็แยกหลอดออกมานะ มันทำให้ Frost เนี่ยสามารถ Disorder กับน้ำแข็งได้ครับ โดยความเร็วในการติดหลอด Anomaly ของไอ้ธาตุ Frost เนี่ย มันจะใช้เป็นอัตรา Critical สูงสุดที่ความเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่อัตรา Critical แปดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งนั่นหมายความว่าเราต้องปั้น crit rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะถึงจะติดไวที่สุดครับ แม่งหิว crit กว่าตัวโจมตีไงบ้า แล้วเวลาหลอด Anomaly เต็ม มันทำให้เกิด Frost Burn แทน Shatter นะครับผม ซึ่งไอ้ Frost Burn เนี่ยมันจะคิดตามค่า เอ ที เค แล้วก็ติด cri ได้นะครับผม เวลาที่ Frost Burn ติดแล้วเนี่ย มันจะทำให้ความเร็วในการติดหลอด Ano ที่คิดจะ crit rate นะครับหายไปเลยนะ แต่มันจะทำให้เพื่อนคนอื่นเนี่ยติด Anomaly ไวขึ้นแทนครับ วิธีจะให้ความเร็วของ Frost กลับมาเหมือนเดิมเนี่ย ก็คือต้องรอระยะเวลา debuff Frost Burn หมดเนาะ น่าจะประมาณ สิบวิครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์เนาะ หรือว่าเรา Disorder ล้างทิ้งไปเลยก็ได้ครับ ซึ่งพอล้างเสร็จเนี่ยมิยาบิจะกลับมาติดไวครับ แล้วเพื่อนก็จะกลับไปติดช้าตามปกติเนาะ ประมาณนั้นครับ อีกสิ่งหนึ่งของมิยาบิก็คือเรื่องของ stack ครับหรือก็คือไอ้กลมๆ ใต้รูปที่สวยๆของมิยาบินั่นแหละครับ ไอ้นี่เนี่ยมันชื่อว่า Fallen Frost ครับ ไม่จำเป็นต้องจำครับ เรียกว่า stack ก็พอ มันจะได้เข้าใจกันง่ายๆ มิยาบินะครับผมมี stack ได้มากสุดทั้งหมดหก stack นะครับผม โดยเมื่อมิยาบิมี stack ตั้งแต่ สอง เป็นขึ้นไป จะสามารถกดตีค้างเพื่อชาร์จได้นะครับ โดยท่าชาร์จนี้จะมีทั้งหมด สาม ขั้น และระหว่างชาร์จเราจะเป็นอมตะ ขั้นแรกนะครับผมใช้สอง stack ปล่อยไป สามคลื่น ขั้น สอง ใช้ สี่ ปล่อยไป ห้า และขั้น สาม ใช้ หก จาก Judgment Cut ซึ่ง stack เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ แล้วเราจะไปหามาจากไหนล่ะ ง่ายๆครับ ติด Frostburn ได้มาหนึ่ง stack อันนี้มี cooldown ระวังไว้ด้วย skill แบบเสียพลังงานได้มา สอง และถ้าจัดทีมได้หน้ายิ้ม โดยใส่ตัวจาก Section หก หรือว่าตัวละคร Support จะทำให้ติด Disorder แล้วได้อีกสอง stack และวิธีสุดท้ายครับ ก็คือ ulti อย่าง เหมัน ผันแปร โดยเมื่อกดนะครับผมมิยาบิจะทำการเรียกพลังแห่งเหมันมาฟันจงชิงจงชิงจงชิงนะผม warp กลับมาตรงกลางจอแล้วเกิดการผันแปรทำให้มีคลื่นดาบตุ้ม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 ตามมา เวลากด ulti น่าจะได้ buff เพิ่ม damage น้ำแข็ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสอง วินะ แล้วก็ได้สาม stack ด้วยครับ เพิ่มเติมนะครับผมสำหรับหน้ายิ้มของมิยาบิเนาะ คือมันหาช่วงที่มันพูดให้มันลื่นๆไม่ได้ครับผมก็เลยมาใส่เพิ่มเพิ่มเติมแทนแล้วกันนะ ถ้าเราจัดทีมให้มี Second Six หรือว่า Support ในทีมเนี่ยจะทำให้ damage ชาร์จตีของมิยาบิแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่สนต้านน้ำแข็งอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ แล้วก็ได้สอง stack ตอน Disorder ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ท่าตีของมิยาบิเนาะมีทั้งหมด ห้า ท่านะครับ โดย สองท่าแรกเนี่ยมันจะเป็นกายภาพครับ คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยบ้านก็คือท่ากากนะครับ แต่ว่าถ้าทุกท่าของมิยาบิเนาะอย่าง Dodge Counter skill ทั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมิยาบิสามารถกด skill ได้สองครั้งนะ ultimate ชาร์จตีเนาะทั้งหมดเนี่ยมันจะพาข้ามไปท่าตีขั้นที่สามเลยครับ ข้ามไปท่าที่มันเป็น damage force นั่นแหละ แล้วก็ท่าตีขั้นที่ห้าของมิยาบิคือสามารถปัดศัตรูได้นะครับผมก็คือบล็อกนั่นแหละเหมือนยานางิครับประมาณนั้น เก็บ stack ให้ครบหกแล้วกดตีค้างครับ มีแค่นั้นแหละ ได้เวลาของมิยาบิจะเอามาจากการโจมตีขั้นที่สามนั่นแหละครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามจะใช้ชาร์จตีขั้นที่หนึ่งหรือขั้นที่สองเนาะ มิยาบิเป็นตัวละครเข้าใจง่ายครับ แต่ว่าความยากเนี่ยมันจะไปตกอยู่ในระหว่าง อยู่ในระหว่าง gameplay เนาะที่เป็นช่วงของการบริหาร stack มากกว่าครับ แต่มันมีอันนึงครับที่ผมอยากแชร์ให้ก็คือ step ในการรีด damage สูงสุดตอนมีหก stack เนาะ โดยให้เราเนี่ยชาร์จหนึ่งขั้นไปก่อนครับ ปล่อยไปก่อน แล้วเราค่อยกด ulti เพิ่ม stack ให้กลับมาเต็ม แล้วเราค่อยชาร์จขั้นสามก็ work เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูมี ulti Frostburn อย่างแล้วเนี่ย แล้วก็ปล่อยไปสองขั้นเลยก็ได้ครับ ได้มาสามบวกกับ Frostburn อีกหนึ่งก็จะเป็นสี่ก็จะชาร์จเต็มได้พอดีเหมือนกัน แล้วผมจะบอกว่า <laughs> มิยาบิ สามารถได้รับ stack เพิ่มในระหว่างชาร์จได้นะครับ ซึ่งมันทำให้คุณสามารถ
そろそろ怒りますよ。容赦しない。
ส่วนตัวผมใช้ของประจำตัวนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็น่าใช้เป็นของเกรซปะหรือไม่ก็อาวุธจากสายอื่นที่เพิ่ม crit rate ก็ได้มั้งครับ แต่ถ้าคิดไม่ออกก็คง Weeping Gemini ครับเขาทุกบ้านทุกเมืองเขาใช้กัน ถ้าคุณจะใส่เป็นสายอโนนะ แต่ผมไม่เคยลองนะครับผมผมใช้แต่ของประจำตัวเนาะ ฉะนั้นอย่าคาดหวังกับสิ่งที่ผมพูดไปว่ามันจะ work ก็ตามที่ผมเคยพูดมาทั้งหมดเนาะ มันสามารถสรุปได้ว่าเราต้องโฟกัสที่ เอ ที เค crit rate แล้วก็ crit damage เป็นหลักนะครับผม แต่ว่าเน้น เอ ที เค เยอะๆ แล้วก็เอา crit rate ให้ใกล้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่สุดนะครับผม ส่วน สี่ ชิ้น Branch and Blade ครับ เป็นของประจำตัวของน้องเลย ไม่ต้องคิดเลย ให้ crit damage ฟรีๆ สิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะ และเมื่อตัวละครมี Anomaly Mastery หรือควบคุมเกิน หนึ่งร้อยสิบห้า จะได้ buff ครับ ซึ่งมิยาบิแม่งมี หนึ่งร้อยสิบหก ครับ แม่งกดตีที่หมาย buff ที่ได้เพิ่มมานะผมคือ crit damage ฟรี สามสิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อทีมทำให้เกิด Anomaly ของน้ำแข็งนะครับ จะทำให้ crit rate เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งอย่าเข้าใจผิดนะผมว่าเราได้ crit ฟรีจากดิสสิบสองแล้วทำให้เราปั้น crit rate หกสิบแปดก็พอนะ เพราะว่าของมันติดเมื่อตอน Anomaly น้ำแข็งครับ ซึ่งไอโบนัสที่ได้จาก crit rate มันจะหายไป จนกว่าเราจะล้าง Frostburn ออกเนาะ ฉะนั้นปั้น แปดสิบ ครับ อย่าโดนเกมหลอก สองชิ้นนี้ตามสบายเลยครับ Woodpecker ฮอร์โมนพัง Astral Voice Polar Metal ส่วนช่อง สี่ ใส่เป็น Cri Damage Cri Rate หรือ เอ ที เค นะ แต่ผมแนะนำเป็น เอ ที เค นะ Cri Rate ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณ cri rate ไม่ถึงนะ แต่ถ้าคุณ cri rate คุณถึงแล้วนะให้คุณขยับมาเป็น เอ ที เค นะ ส่วนช่อง ห้า เอ ที เค โบนัสน้ำแข็ง หรือว่าเพนก็ได้มั้งอืมช่อง หก เอ ที เค แน่นอนครับ ส่วนตัวผมใส่เป็น เอ ที เค โบนัสน้ำแข็ง แล้วก็ เอ ที เค นะครับผม ผมมีประจำตัวมาช่วยเรื่อง cri rate แล้วครับ มันเลยยัด damage สู้ได้เลยนะ เออ เนื่องจากว่าผมคือคนเดียวบนโลกใบนี้ที่ไม่หลุดเต้ามิยาบิอะไรสักอย่างนะครับผม แถมยังออกไวอีกนะผมได้ สอง ตัวภายใน ห้าสิบ roll ฉะนั้นตั้งใจฟังถึง เอ็ม สอง ก็พอครับ เพราะผมมีแค่นั้น มา เดี๋ยวผมพูดแค่ที่สำคัญพอนะผม เพราะว่าขี้เกียจ โดย เอ็ม หนึ่ง นะผมจะชาร์จตีไม่สน def ศัตรูเลย และถ้าชาร์จตีขั้น สามตรงศัตรูจะทำการล้าง Force Burn ออกได้เลย คุณจำได้ใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราติด Force Burn เนี่ยมันจะทำให้การติดหลอดอโนของมิยาบิช้าลง แต่ถ้า เอ็ม หนึ่ง คุณสามารถชาร์จตีได้เลยครับ แล้วไม่ต้อง Disorder ล้างนะครับ เอ็ม สอง นะผมตีครั้งที่ ห้า เราจะได้ stack ฟรีมาหนึ่ง stack เลย แล้วก็ได้ cri rate ฟรี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้โคตรโคตรดีเลยครับ มันทำให้เราเล่นโซโล่แล้วก็แบบถอดสมองเล่นเลยครับ มัน มันมันง่ายมาก มันมันดีมากเลยครับ เราแทบไม่ต้องบริหารอะไรเพิ่มเลยนะเออ ส่วน เอ็ม สี่ นะผมคือปืนเพิ่ม damage เพิ่มค่า ulti เวลา Force Burn ติดนะครับผม ส่วน เอ็ม หก ทำให้คุณสามารถ นั่นแหละครับ ทีมของมิยาบิทีมของมิทีมทีมของมิยาบินะผมมีทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับผมก็คือแบบยืนสนามเอ่อ hyper carry แล้วกันนะผมกับทีมแบบ Disorder นะครับผมซึ่ง key หลักของทั้งสองทีมคือต้องมี support อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับผม เพราะว่าหน้ายิ้มของมิยาบิมันสำคัญมากครับ มันทำให้มิยาบิมี damage ที่แรงขึ้นแบบโคตรๆนะครับผม และทำให้เล่นง่ายขึ้นด้วยเนาะ จะใส่ใครไปก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องโซอาคุ นิโค ลูซี่ รินะ หรือแม้กระทั่ง คนนั้นนะครับผมเอาแบบที่ผมได้มาจำก่อนแล้วกันนะผมก็คือดูโอมิยาบิกับ support นะ เพราะผม เอ็ม สอง ผมแนะนำให้ใช้เป็นนิโคมากกว่านะครับผม แต่ใช้เป็นน้องโซอาคุก็ได้เหมือนกัน แต่ว่านิโคเนี่ยต้องมี step การเล่นนิดนึงนะอ่าส่วนน้องโซอาคุนี่คือคุณต้องเลี้ยง buff โหดๆนิดนึง ลูซี่กับลีนะผมยังไม่ได้ลองนะครับผม แต่คิดว่าไม่น่าเก่งเท่านิโคหรือว่าโซอาคุที่ผมพูดไปนะ โดยทีมหลักๆเต็มๆแบบแบบแรกก่อนนะอย่าง Hyper Carry เนาะจะมีอยู่ก็คือ สองทีมแล้วที่ผมคิดได้ตอนนี้ก็คือ ทีมแรกนะผมทีมขโมยเอเลนนะครับผม <laughs> ซึ่งก็คือไลคอนกับโซอาคุนะครับ ไม่รู้เล่นไงครับ เพราะว่าไม่เคยเล่น แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือไลเตอร์กับลูซี่ครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ รอหนึ่งเจ็ดมา เดี๋ยวผมเปิดไลเตอร์มาลองให้นะ โอเคปะถ้ามันไม่หลุด rate เลยนะ โดยสองทีมที่ผมพูดเมื่อกี้นะผมผมผมแนะนำให้สักคนหนึ่งใส่สี Freedom Blue นะครับผมมันจะได้ติด Anomaly ไวๆมันจะได้เล่น Disorder ง่ายๆครับ แต่ถ้าคุณขี้เกียจใส่สี Freedom Blue คุณมาอีกทีมหนึ่งครับ ทีมแบบ Disorder ก็คือเล่นกับ Anomaly นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ซับที่ทำให้ทั้งสองคนหน้ายิ้มแล้วกันนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ ก็จะพยายามโฟกัสไปแค่การหน้ายิ้มนะไม่ไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดนะครับ โอเคไหมโอเค มา เริ่มที่ของถูกคุ้มกาชาก่อนแล้วกันนะผมอย่างไปเปอร์ลูซี่นะครับผม ทีมนี้ดีนะครับผมแล้วก็ถูกมากเพราะว่าไปเปอร์เป็นตัวละคร rank A แล้วก็เล่นสนุกมากนะครับผม วิธีเล่นคือให้มิยาบิติด Frostburn แล้วเอาไปเปอร์มาหมุนให้มัน Disorder แล้วก็เอามิยาบิมาเล่นต่อครับก็สลับวนไปอย่างเงี้ยแหละไม่ได้ยากอะไรนะ ต่อมาก็คือเกรไปต่อไปดีกว่านะครับผมสามคือเจน อย่าหาเล่นสี่นะครับผมคือแฟนคนที่หนึ่งของผมนะผมอย่างเบอร์นิสนะครับอ่าค่อยคุยกันได้หน่อยมา ทีมนี้สนุกมากนะผมเล่นดีเล่นมันแล้วก็เล่นง่ายนะพยายามเน้นให้เบอร์นิส parry บ่อยๆนะครับผมเพื่อที่เบอร์นิสจะได้ฉีดสองข้างบ่อยๆแล้วก็ติด Anomaly ได้ไวๆนะคนที่ห้าครับก็คือคุณแม่ผมเองครับอย่างยานางินะครับผมเหตุผลที่ยานางิเล่นด้วยได้ก็เพราะว่า Disorder เกของยานางิเนี่ยมันเพิ่ม stack ให้มิยาบิอยู่ดีครับเท่ากับว่าคุณถอดสมองเล่นเลยครับติด Frostburn เอายานางิมากด skill หรือ ulti ให้มันติด Disorder เกแล้วก็เอามิยาบิมาฟันต่อครับเดี๋ยวผมมีให้ดูท้ายคลิปนะถึงมันจะกาวๆหน่อยก็เถอะนะ <laughs> คนสุดท้ายครับก็คือเวเวนนะครับผมตีนี้สวยน่ารักครับโหดด้วย มั้งนายยังไม่มาเลยแม่งทำไมกูรีบหนูวิเวนยังไม่เข้านะครับผมเดี๋ยวรอผมสุ่มเวเวนนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปให้ทำไมต้องเวเวนด้วยวะไม่มีน้องตัวไหนที่เพิ่มหลอด Frost ได้เลยนะครับฉะนั้นเลือกตัวที่เข้ากับทีมครับคิดอะไรไม่ออกก็น้องแชะครับยังกระถามอีกอะก็ถ้าทุกคนสังเกตในคลิปผมดีๆเนาะทุกคนจะเห็นว่าผมพยายามหลีกเลี่ยงการเล่นมิยาบิสุดๆนะครับผมคือนางแค่เก่งแล้วก็โกงเกินไปครับผมไม่อยากผ่านอะไรง่ายๆนะแต่ผมยอมรับครับว่าการมีมิยาบิใน ไอ ดี เนี่ยช่วยผมได้เยอะเลยนะทำให้ผมไม่ค่อยกลัวเวลาผมเล่นคอนเทนต์อะไรไม่ผ่านเว้ยเพราะถ้าผมเล่นไม่ผ่านผมก็แค่เรียกที่รักของผมมาผ่านก็พอนะแล้วความตลกร้ายคืออะไรรู้ไหมคือตั้งแต่ผมเล่นเกมกาชามาเว้ยผมไม่เคยคิดจะเปิดประจำตัวหรือเปิดหา เอ็ม หนึ่ง เลยครับเพราะรู้สึกว่ามันเปลืองแต่มิยาบิเป็นตัวแรกครับเป็นตัวแรกที่ผมมีประจำตัวและมียัน เอ็ม สอง และผมสารภาพว่าผมไม่ได้หวัง เอ็ม สอง ครับแต่ไม่รู้ว่านางรักอะไรผมนะออกรัวๆสงสัยผมจะหล่อเกินไปหรือเปล่านะแต่นั่นแหละครับผมตอนนี้นางกลายเป็นตัวนอนค้างผมไปแล้วครับเพราะว่าเก่งเกิน ก็จบแล้วนะผมสำหรับคลิปที่เท่าไหร่นะของซีรีส์ทำไมถึงนะครับผมน่าจะเก้าวะ เป็นไงกันบ้างครับเอ้ยเก้าอะไรวะถึงวะไม่ถึงหรอกจ้างมันเถอะเป็นไงบ้างครับก็กลับมาอีกครั้งในรอบ หนึ่งเดือนเนาะ อันนี้นี่คือว่างเกินนะครับผมก็เลยทำ อ่ามันอาจจะไม่ได้ดีเวอร์เหมือนเดิมนะแต่ก็ถือว่าทำเพลินอยู่ครับก็เอาเพลินๆแนะนำตัวละครเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ได้กะมาอะไรแล้ว แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตดูในคลิปนี้จะเห็นว่าผมจะไม่ค่อยแนะนำอะไรเกี่ยวกับแอสตราเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่านางขี้โกงครับ แอสตรานะโกงกว่ามิยาบินะสำหรับผมนะ แล้วผมไม่อยากให้มันซ้ำซากเลยครับคือผมเชื่อครับว่าถ้าทุกคนไปดูคลิปแนะนำทีมอะ ทีมที่ดีที่สุดมันต้องมีแอสตราเสมอเว้ย พอ buff มันเวอร์เกินแค่นั้นแหละ โกงเกินนะผมก็เลยไม่อยากพูดถึงนะถ้าพูดง่ายๆก็คือผมอคตินั่นแหละครับ <laughs> มีอะไรปะ ไม่มีปะไม่ ไม่น่ามีแล้วมั้งครับโอเค อ่ะต่อไปแล้วกันครับผมต่อไปก็คือส่วนคลิปต่อไปนะจะเป็นคลิปของ Vivian แน่นอนนะครับผม แล้วผมสัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือเลยครับว่าผมจะทำคลิปของ Vivian ให้เสร็จ ก่อนที่ตู้น้องจะออกไปเว้ย เพื่อทุกคนจะได้ใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการเปิดนะครับผมแต่คิดว่าคงจะมาช้าครับแล้วก็ทุกคนน่าจะเปิดกันไปหมดแล้วมั้ง เพราะที่มาช้าเพราะว่าผมกะจะรวบรวมข้อมูลนะครับผมแล้วก็เก็บประสบการณ์ในการเล่นก่อนมันจะได้มาอธิบายแล้วก็แนะนำทุกคนได้ดีเลยครับ เอาจริงๆคือขี้เกียจ แล้วก็เอ่อไม่น่ามีอะไรแล้วครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวส่งไม้ต่อให้กับตัวผมกับมิยาบิ เอ็ม หก ในรหัสเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับในคลิปของ Vivian หรือว่าจะมีคลิปอื่นมาตัดหน้าไหมก็ค่อยรอลุ้นอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ละ เจอกัน
刀はもう鞘。受けて。やっ。容赦はしない。やっ。この機を逃さん。勝利を上となし、騒乱はこれに次ぐ。追撃します。刀を指が上がって。やっ。やっ。耐えてみせる。受けて。受けて。受けて。
せいや雪のし明鏡止水。あなたの魂見切った。悪直斬。はっ。そろそろ怒りますよ。はっ。目を覚ましなさい。ふっや私の歌がついてるわ。天網開会。はっさふっや弱点はそこです。時間の無駄です。ふむ。はっやはっふっはっ受けてはっふっふっさふっ散れ。勝利を上となし、動乱はこれに次ぐ。この機を逃さない。やっやっやっ耐えてみせる。